ยู เอส Visa วีซ่าอเมริกา DS หนึ่งหกศูนย์ วิธีการกรอกมันยากไหม กรอกยังไง ไปกับหญิงมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะมาทำคลิปบอกวิธีการกรอก DS หนึ่งหกศูนย์ ซึ่ง DS หนึ่งหกศูนย์ เป็นแบบฟอร์มแอปพลิเคชันออนไลน์ในการขอวีซ่าอเมริกานะของรายละเอียดการกรอกละเอียดทุกขั้นตอนแบบที่ว่าทำไปพร้อมกับหญิงได้เลย ซึ่งจะทำถึงขั้นตอนในเรื่องของการยื่นกรอกครบเสร็จแล้วปุ๊บก็คือดำเนินการจ่ายนะคะ ถ้าใครอยากจะให้กำลังใจไปกับหญิงฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปการเดินทาง การขอวีซ่าในประเทศอื่นๆอีกนะคะ ถ้ากดติดตามหญิงแล้วไปดูวิธีการกรอก DS หนึ่งหกศูนย์ เลยค่ะ
การกรอก DS หนึ่งหกศูนย์ นะคะ คุณจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ ยู เอส travel docs dot com ซึ่งเดี๋ยวหญิงจะพิมพ์ลิงก์ไว้ให้นะคะว่าเข้าไปที่หน้าไหน เมื่อเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูในเรื่องของการยื่นคำร้องขอวีซ่าได้เลย ซึ่งหน้านี้เขาก็จะบอกวิธีการสมัคร DS หนึ่งหกศูนย์ ซึ่งเราสามารถที่จะดูจากเว็บไซต์นี้ก็ได้ คลิกวิธีการกรอกนะเขาก็จะโชว์วิธีการกรอกมาให้เป็น พี ดี เอฟ ว่าควรจะต้องกรอกยังไงนะคะ คีย์ยังไง คำถามนี้คืออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงจะให้ดูค่าธรรมเนียมวีซ่า ซึ่งตอนนี้มันปรับลดลง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งดอลลาร์เท่ากับ สามสิบเจ็ด บาท เพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะตอนนี้เนี่ยราคามันปรับลดลงเป็นหนึ่งดอลลาร์สามสิบหก บาทไทย ก็เท่ากับ หกพันหกร้อยหกสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะ <laughs> ถ้าใครขอตอนนี้คือโชคดีในเรื่องของราคานะคะ แต่ว่าถ้าใครขอตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ก็ตอนนี้นัดหมายก็สำหรับก็มีเพื่อนเพื่อนๆนะคะ ที่ที่ให้หญิงช่วยดูแลในเรื่องของวีซ่า ยู เอส ก็ทำการสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อกุมภาเมื่อวันที่อะไหรวันที่เจ็ดกุมภาซึ่งวีซ่าผ่านโอ้ยินดีกับของทั้งสองท่านด้วยนะคะ ของทั้งสองท่านด้วยอันนี้เดี๋ยวหญิงจะเข้าคลิกด้านล่างเลยนะคะ ที่ระบุว่าการกรอก ยู เอส DS หนึ่งหกศูนย์ คลิกที่นี่ก็คลิกตรงนี้ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรก เขาก็จะให้เราเลือกสถานที่ในการที่เราจะนัดไปสัมภาษณ์ ซึ่งประเทศไทยจะมีอยู่สองที่ก็คือกรุงเทพกับเชียงใหม่ ถ้าคุณเลือกเชียงใหม่ คุณต้องเลือกตั้งแต่ตอนนี้เลย ถ้าคุณเลือกกรุงเทพคุณก็เลือกแต่ตอนนี้เลยเช่นกัน เมื่อคุณเลือกเสร็จแล้วปุ๊บ ให้คุณใส่รหัสที่เขากำหนดมาให้นะ อันนี้หญิงจะช้าๆเลยนะ คือคุณสามารถที่จะแบบ เข้าสมัครแล้วก็คีย์ไปพร้อมหญิงได้เลย ตรงนี้ก็คือ รูปคุณสามารถดาวน์โหลดรูปตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย แต่หญิงจะดาวน์โหลดตอนท้ายนะคะ เมื่อคุณเรียบร้อยแล้วปุ๊บ คุณก็สามารถสตาร์ทได้เลย ช่องข้างล่างก็คือจะเป็นกรณีที่สมมุติว่าเราเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วมันหลุด เราอาจจะทิ้งไว้นานไปเดินไปเข้าห้องน้ำเงี้ย เราก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะกรอก DS หนึ่งหกศูนย์ ต่อเนื่อง หน้านี้ก็จะบอกในเรื่องของรายละเอียดของ DS หนึ่งหกศูนย์ เราก็คลิก I agree ได้เลย เมื่อเราคลิกเราก็จะได้แอปพลิเคชัน รหัสแอปพลิเคชันตัวนี้คุณจะต้องจดไว้เลย เพราะว่าเมื่ออย่างที่บอกเมื่อคุณอยากจะเข้าไปแก้ไขหรือว่า มัน error มันหลุดคุณก็ต้องกรอกตรงนี้ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นคำถาม ซึ่งเขาจะตั้งคำถามมาให้เราอยู่แล้ว คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเลือกข้อไหนของหญิงเองนะ เป็นที่ของหญิงหญิงเลือกข้อหนึ่งก็คือชื่อแม่คุณชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คำตอบคุณจะตั้งยังไงก็ได้ พอหน้าถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูล information ส่วนตัวของเราก็จะเป็นช่องแรก surname ก็คือนามสกุล ช่องสองก็คือชื่อ ช่องสามก็ ช่องนี้จะเป็นในเรื่องของอ ชื่อนามสกุลภาษาไทยให้คุณกรอกชื่อนามสกุลภาษาไทย ข้างล่างก็คือถามว่าคุณเคยมีเปลี่ยนชื่อนามสกุลไหม ถ้าคุณเคยคลิก yes เมื่อคลิก yes เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ มีช่องเพิ่มเติมมาให้เรากรอกว่าเราเคยเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร เปลี่ยนนามสกุลเป็นอะไร ถ้าเราไม่เคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็คลิก no ได้เลย เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของ telecode ซึ่งตรงนี้เราไม่มีอยู่แล้วนะ เราคลิก no ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเพศ เพศหญิงเพศชายนะ เพศหญิงก็ female เพศชายก็ man อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของ เพศเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นในเรื่องของสถานะของเรา โสด แต่งงาน หรือว่าหย่าร้าง แล้วก็เป็นในเรื่องของวันเดือนปีเกิด ก็ใส่เป็นคริสตศักราชนะคะ เมืองจังหวัดก็คุณใส่ตามหน้าพาสปอร์ตได้เลย อย่างเช่นกรุงเทพ อย่าง city หญิงก็ถ้าคุณเกิดกรุงเทพหน้าพาสปอร์ตนะ กรุงเทพคุณก็กรุงเทพได้เลย ข้างล่าง province ก็กรุงเทพได้เลยเหมือนกัน แล้วก็ใส่ไทยแลนด์ สังเกตนะคะว่าหญิงจะกด save ถ้าเรากด save แล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้เราเลือกว่าคุณจะ continue application กลับไปแอปพลิเคชัน หรือจะออกจากแอปพลิเคชัน แนะนำว่าทุกๆ สอง หน้าให้คุณ save สองถึงสาม หน้านะให้คุณ save ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหลุดหรือมัน error เข้ามาเนี่ยมันจะกลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ country หรือหรือเชื้อชาติสัญชาติละกันก็เลือกไทยแลนด์ข้างล่างก็คุณมีสัญชาติอื่นไหมก็คือไม่มีคุณเคยอยู่ ที่อื่นไหมก็ถ้าไม่เคยก็ no แล้วก็เป็นเลขบัตรประชาชนของเรา ข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของเลขพวกผู้ประกันตนของ ยู เอส มีไหม เราไม่มีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ไอ ดี number ของ ยู เอส เราเคยมีไหม เราไม่เคยมีอยู่แล้ว เราก็ no แล้วก็ไปที่หน้าถัดไป หน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของวีซ่าที่เราขอ เราขอวีซ่าอะไร ถ้าเราขอวีซ่า ท่องเที่ยว นะ เราก็คลิกในเรื่องของท่องเที่ยวได้เลย Visitor B แล้วก็ข้างล่างมันก็จะให้เราเลือกอีก เราก็เลือกเป็น บี หนึ่ง บี สอง Business and Tourist นะ อันนี้มันก็จะถามว่าคุณมีแผนไว้หรือยัง ถ้าคุณมีคุณก็คลิก yes แล้วก็ใส่แผนคร่าวๆของเรานี่แหละ ก็คือวันที่เราจะเดินทาง เรามีไฟล์บินหรือยัง ถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็คือ อันนี้ก็คือเว้นได้ แล้วเราจะไปลงที่เมืองไหน แล้ววันที่เราจะเดินทางกลับ หรือเดินทางออกจาก ยู เอส วันไหน ไฟล์บินอะไร แล้วจะออกจากเมืองอะไรนะ อันนี้หญิงจะลงเป็นตัวอย่างคร่าวๆ ก็หญิงลงแผนเป็นวันที่ สิบสี่ เมษายน แล้วก็บินออกช่วงเมษาเหมือนกัน บินลงที่ลอสแอนเจลิส แล้วก็บินออกจากลอสแอนเจลิสเหมือนกัน ข้างล่างมันก็จะถามเหมือนกับประมาณว่า เอ๊ะ เราจะไปที่ไหนอีกไหมนอกจากลอสแอนเจลิส หญิงใส่เป็นซานดิเอโก อันนี้เป็นตัวอย่างนะ หรือจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ที่เราไปพักที่นั่น ซึ่งถ้าท่องเที่ยวก็คือใส่ที่อยู่ โรงแรมได้เลย แต่ถ้าเราไปพักกับเพื่อนหรือมีที่พักอื่นเราก็กรอกข้อมูลที่พักตรงนี้ อันนี้แนะนำนะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะทำให้ของตัวเองหรือทำให้ของคนอื่น ก็จะ ระบุว่าไม่รู้จักใคร อันนี้คือกรณีขอวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเกิดกรณีถ้าเราลงระบุว่าเราไม่มีแผน เขาก็จะให้เรากรอกคร่าวๆเช่นกันว่าเราจะไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี บินไปเมื่อไหร่ แล้วก็ต้องใส่ที่อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเตรียมที่อยู่ไว้เพื่อกรอกข้างล่างนี้ก็คือเขาจะถามว่าใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้นะ self ก็คือตัวเองหรือมีสปอนเซอร์นะคะ เราก็เลือกตรงข้างล่างได้เลย อันนี้ก็คือในเรื่องของทริปว่ามีใครไปกับเราไหม ถ้ามีถ้าเราคลิก yes เขาจะถามเราว่าเราไปเป็นกรุ๊ปไปเป็นทัวร์หรือไปเป็น organize แล้วก็ตั้งชื่อกรุ๊ปว่ายังไง ทัวร์ชื่ออะไร หรือไปในนามบริษัทบริษัทชื่ออะไร แต่ถ้าเราไม่ได้ไปเป็นกรุ๊ปเราก็คลิก no ได้เลย แต่เขาก็ยังให้เราต้องกรอกข้อมูลคนที่ไปกับเรา อย่างเช่น เราเอาลูกไปด้วย อย่างเงี้ย มี แฟนไปด้วย มีเพื่อนไปด้วยอ่าแล้วก็ใส่ relationship ถ้าเกิดเป็นเพื่อนหรือเป็นแค่แฟนไม่ใช่สามีภรรยาก็ใส่คำว่าเพื่อนนะ แต่ถ้าเป็นลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่เป็น ระบุว่าเป็นลูกนะคะ อันนี้กรณีที่ไม่ไม่มีใครไปด้วยก็ no ได้เลย หน้านี้ก็จะถามว่าคุณเคยไป ยู เอส ไหม คุณเคยได้วีซ่า ยู เอส ไหม คุณเคยโดนปฏิเสธไหม ประมาณนี้ คุณก็เลือก no ได้เลยทุกข้อหน้านี้ Continue เสร็จ หน้าถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของที่อยู่ address ของเราในประเทศไทย คุณก็ใส่ที่อยู่ในประเทศไทยได้เลยนะ City ก็คือเป็นตำบลนะคะ แล้วก็เป็นอำเภอ เป็นจังหวัดไทยแลนด์ เขาก็จะถามว่าที่อยู่ข้างบนเป็นที่อยู่ปัจจุบันไหม ถ้าเกิดว่าใช่ มันก็จะไม่โชว์ตรงนี้ให้เรากรอก แต่ถ้าเราตอบ no ปุ๊บ คุณก็ต้องกรอกที่อยู่ปัจจุบันของเรา เบอร์โทรศัพท์ คุณก็ใส่บวก แล้วก็เลขหกหก แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเราตัดศูนย์ออกนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา คุณมีตัวเขาเรียกว่าไงนะ มีเบอร์โทรอื่นอีกไหม มีเบอร์โทรที่ทำงานไหม ถ้าไม่มีคุณก็คลิก no no ได้เลย แต่ถ้ามีคุณก็ใส่ อันนี้เขาก็ถามว่าภายใน ห้า ปีที่ผ่านมาคุณเคยใช้เบอร์อื่นไหม ถ้าไม่มีก็ no อันนี้ก็จะเป็น email address แล้วก็อันนี้ถามในเรื่องของคุณมีอีเมลอื่นอีกไหม ภายใน ห้า ปีที่ผ่านมา ถ้าไม่มีก็ no อันนี้ก็จะเป็นโซเชียล เรื่องของ Facebook Instagram TikTok อะไรที่เรามีอยู่นะ ก็ถ้าเป็น Facebook เมื่อคุณเลือก Facebook ปุ๊บ คุณก็ใส่ชื่อ Facebook ของเรา คุณมีอย่างอื่นอีกไหม ก็ add another อย่างเช่นคุณมี Instagram คุณก็เลือก Instagram แล้วก็ใส่ชื่อที่เป็น Instagram นะคะ ข้างล่างนี่ก็คือคุณ no ได้เลยนะถัดมาจะเป็นในเรื่องของประเภทของพาสปอร์ตของเรา แล้วซึ่งประเภทของพาสปอร์ตของเราเนี่ยมันเป็นประเภทปกตินะคะ ไม่ใช่ทูต ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ การทูตหรือด็อกเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกข้อนี้ได้เลย <coughs> แล้วก็ใส่เลข passport number คุณมี book number ไหม คุณติ๊ก no ไปเลย ประเทศของเราก็คือไทยแลนด์อยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนเดิมใส่จังหวัดตามหน้าพาสปอร์ตของเรา ถ้าคุณระบุในในหน้าพาสปอร์ตของเรามันจะเป็นจังหวัดเกิดใช่ไหม ขอนแก่นก็ขอนแก่น ร้อยเอ็ดก็ร้อยเอ็ด เชียงใหม่ก็ร้อยก็เชียงใหม่ ถ้าเป็นแบงคอกก็แบงคอกไทยแลนด์ อันนี้วันตามหน้าพาสปอร์ตเช่นกัน วันที่เริ่มพาสปอร์ต แล้วก็วันหมดอายุของพาสปอร์ต ข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของคุณมีพาสปอร์ตตัวอื่นอีกไหม คือมากกว่าหนึ่งไหม ถ้ามีถ้าคุณคลิก yes เขาจะให้เรากรอกข้อมูลของพาสปอร์ตที่เรามีอีกเล่มหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่มีเราก็คลิก no ได้เลย สังเกตไหมอันนี้ก็คือมันหลุดนะคะ เมื่อกี้นี้คือเรากรอกกรอกไปปุ๊บแล้วอยู่ดี อาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตเรา หายไปหรืออะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ย เราก็ต้องกลับมาหน้านี้ แล้วก็ใส่รายละเอียดเหมือนเดิมเลยก็คือ Thailand Bangkok ใส่รหัสที่เขากำหนดนะคะ แล้วก็เลือกด้านล่างได้เลยเพื่อที่จะเข้ากลับไปที่แอปพลิเคชัน ให้เรากรอกตัวแอปพลิเคชันที่หญิงแนะนำแล้วใช่ไหมคะว่าคุณจะต้องจดไว้นะคะ จดรายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วก็คุณจะต้องเอาตัวเลขตัวนั้นนะมากรอก แล้วคุณก็เลือก active นะคะ retrieve application แล้วก็เมื่อ มาหน้าถัดมาเขาก็จะให้เรากรอกนามสกุลของเรา ห้า ตัวอักษรเท่านั้นนะ ถ้าคุณนามสกุลคุณ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณไม่ต้องสนใจให้คุณกรอกแค่ ห้า ตัวอักษรเท่านั้น แล้วก็ปีเกิดของคุณ แล้วก็คำตอบที่คุณระบุตั้งแต่ครั้งแรก คุณระบุว่ายังไงคุณตอบอย่างนั้น สังเกตว่าหญิงใส่ปีผิด ถ้าใส่ปีผิดมันก็จะขึ้นว่ามันไม่ match เพราะไม่ match เราก็มาเช็คว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร สังเกตว่าจะมีลูกศรสีแดงๆชี้ว่ามันผิดตรงนี้ เราก็ใส่ให้มันถูกต้อง เมื่อถูกต้องเสร็จแล้วปุ๊บมันจะกลับมาหน้าเดิมที่มันค้างอยู่นะ อันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่มัน ค้างที่เราค้างไว้ก็คือถามว่าคุณมีพาสปอร์ตกี่เล่มนะ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคุณคลิก yes แล้วก็ใส่ข้อมูลนะคะ เมื่อหน้าถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของผู้ติดต่อที่อยู่อเมริกา ถ้าเราไม่มีเราก็คือ do not know ได้เลย แต่ถ้าเรามีเราก็ใส่อันนี้แนะนำนะ ถ้ากดท่องเที่ยว ใส่ไม่รู้จักใครดีที่สุด organization name ก็คือใส่เป็น ใส่เป็นชื่อโรงแรมนะ อันนี้จะใส่เป็นชื่อโรงแรม relationship ถ้าเป็นโรงแรมก็คือ other ได้เลย เมื่อใส่ other เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ต้องใส่ที่อยู่ของโรงแรมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเตรียมข้อมูลของชื่อโรงแรมแล้วก็ที่อยู่โรงแรมไว้ นะ แต่ถ้าคุณอยากระบุชื่อเพื่อนจะไปพักกับเพื่อนก็ก็คุณก็ต้องเตรียมข้อมูลของเพื่อนไว้นะคะ เตรียมที่อยู่ของเพื่อนแล้วก็ชื่อเพื่อนไว้ด้วย ถ้าอีเมลไม่มีเราสามารถที่คือข้อไหนที่มันให้เราคลิก do not know เราสามารถคลิกที่ do not know ได้เลยคือเราไม่รู้ อันนี้จะเป็นข้อมูลของ Family แล้วก็คือข้อมูลของพ่อกับแม่เรา นามสกุลของพ่อ ชื่อของพ่อ นามสกุลของแม่ ชื่อของแม่ วันเดือนปีเกิด คือบางท่านสมมติว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเราก็คือไม่รู้ว่าท่าน เอ่อ เกิดปีอะไรจำไม่ได้ เราก็สามารถที่จะคลิกดู not know ได้เลย แล้วก็คำถามนี้มันก็เขาก็ถามว่าพ่อเราอยู่ในอเมริกาไหม แม่เราอยู่ในอเมริกาไหม ถ้าไม่อยู่ก็คือคลิก no นะคะ คำถามข้างล่างเขาจะถามเรื่องของ คุณมีญาติสายตรงในอเมริกาไหม ไม่มี no คุณมีญาติคือคนรู้จักในอเมริกาไหมก็ no แนะนำให้ตอบ no นะคะ สองข้อนี้ ถ้าท่องเที่ยว อันนี้ในเรื่องของ อ่า เรื่องของหน้าที่การทำงานแหละ อ่า คุณทำงานอะไรนะ ตำแหน่งอะไร คุณก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ได้เลย เลือกเขาก็จะมี คำตอบให้เราเลือกในช่องสีเหลืองๆนี้ พอดีหญิงคลิกแล้วมันไม่โชว์ให้ดูนะ อันนี้หญิงก็เลือกเป็นสมมติว่าเราทำงาน business แล้วกันทำงาน อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ชื่อ ตำแหน่งงานหรือชื่อบริษัทคุณสามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นที่อยู่ของบริษัทที่เราทำงานอยู่ ถ้าเราเป็นแม่บ้านแล้วก็ self employee อะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ ชื่อที่ตั้งของบ้านเราได้เลย สตาร์ทก็เริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็ income เท่าไหร่ หรือถ้าไม่มี income ก็อย่างที่บอกเป็นแม่บ้านอาจจะไม่ได้มี income ไม่ได้ทำงานเงี้ย ก็ ก็ไม่ได้ใส่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของงานว่าเราทำงานสมมติว่าเป็นเซลล์เงี้ย เราก็อาจจะบอกว่าเออเราขายของนำเสนอ product หน้าถัดมาก็คุณเคยทำงานที่อื่นอีกไหม ถ้ามีก็ใส่ตำแหน่งงานได้เลย แล้วก็ชื่อ ของบริษัทที่ตั้งของบริษัทที่เราเคยทำงานอยู่ แล้วเราเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่ อันนี้ก็จะเป็น supervisor เรามีไหม เอ่อ เราจำได้ไหม ถ้า ถ้าจำไม่ได้ไม่มีเราก็ใส่ no no ได้เลย แล้วก็เริ่มสตาร์ททำงานเมื่อไหร่ แล้วก็สิ้นสุดเมื่อไหร่รายละเอียดงาน อันนี้ก็คือจะเป็นงานที่ผ่านมาว่าเราเคยทำงานที่ไหน ถ้าไม่มีก็ no ข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า การศึกษาให้เราใส่การศึกษา ขั้นสุดท้ายแล้วกัน ถ้าคุณจบปริญญาตรี จบปริญญาโท จบปริญญา คุณก็ใส่ขั้นสุดท้าย คุณไม่ต้องใส่ทั้งหมดหรอก ถ้าคุณจบแค่มหก คุณก็ใส่ โรงเรียนที่เราจบจากมหก ชื่อโรงเรียนที่ตั้ง แล้วก็เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ สาย สมมุติว่าคุณเรียนจบมหก สายวิทย์คณิต อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ใส่เป็นคณิตศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ หรือภาษาอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มเมื่อไหร่ สิ้นสุดเมื่อไหร่ ถ้าคุณจำไม่ได้คุณเอาคร่าวๆก็ได้นะ คุณเอาคร่าวๆ ถ้าคุณรู้ปี คุณก็ใส่ปีแล้วก็ใส่เดือนใส่วันคร่าวๆอย่างนั้นก็ได้ ถ้าคุณไม่ไม่มีเลยก็ใส่ no แล้วก็ไปหน้าถัดไป อันนี้ก็เรื่องของ
หน้านี้จะถามเกี่ยวกับรายละเอียดคุณอยู่ใน กลุ่มชนเผ่าอะไรไหมอะไรเงี้ยก็เรียงหรืออะไรเงี้ย ก็ถ้าไม่ก็ no ภาษาที่คุณใช้ในการสื่อสารคุณมีภาษาอะไรบ้าง ภาษาไทยหนึ่งละ แน่ๆ คุณมีภาษาอื่นไหมภาษาอังกฤษนะคะ มีภาษาอื่นอีกไหมถ้ามีก็แอดเข้าไปได้เลย อันนี้ภายในห้าปีคุณไปที่ไหนมาบ้าง ถ้ามีคุณก็ตอบ yes แล้วก็ใส่รายละเอียดประเทศสมมติไป เพิ่มนะคะสิงคโปร์ สมมติ โอเค ประมาณนี้ ถ้าไม่มีคุณก็คลิก no ได้เลย อันนี้คุณเคยทำงานเกี่ยวกับองค์กรการกุศลไหม คุณเคยอยู่ในกลุ่มผลิตพวกอาวุธไหม คุณเคยเป็นทหารไหม คุณอ่าอันนี้ก็คือคุณอยู่ในกลุ่มก่อการร้ายไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณมีโรคติดต่อไหม อันนี้คุณมีความผิดปกติทางด้านร่างกายไหม คุณเคยติดยาเสพติดไหม part นี้หน้านี้ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของการกระทำความผิดพวกอาชญากรรม หรือคุณเคยค้า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีส่วนร่วมในการค้ามนุษย์ไหม มีลูกหลานในการค้ามนุษย์ไหม ทั้งในและนอกสหรัฐ ข้อนี้ บอกตรงๆ คือคุณต้องตอบ no ทั้งหมดเลย หน้านี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ พวกเกี่ยวกับองค์กรทั้งหลาย ที่แบบว่าผิดกฎหมายแล้วกัน เคยไหมอะไรประมาณนี้ว่าคุณเคยทำแบบผิดกฎหมายไหม แล้วก็ไม่ทั้งหมดอะค่ะ หน้าเนี้ยจะต้องตอบ no ทั้งหมด คล้ายกันเลยก็คือคุณเคยเขาเรียกอะไรนะ ฉ้อฉลคดโกงที่จะเข้าประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบโดนเนรเทศไหมอะไรอย่างเงี้ย no ทุกอย่างเลย part ที่ห้าก็คล้ายๆกันเลยค่ะ คือเอาบอกเอาไปว่ายังไงคุณก็ต้องตอบ no ทั้งหมดอะ อันนี้ก็คือให้อัปโหลดรูปนะคะ โอเค คุณก็เลือกรูปมานะ ก็คลิกที่ตรงนี้คุณต้องเตรียมไฟล์ไว้นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพลงไป แล้วก็อัปโหลดได้เลยตรงนี้
นี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกไปก่อนหน้านี้นะ โอเค เราก็สามารถที่จะเช็คข้อมูลแล้วก็รายละเอียดได้นะคะ เราอยากแก้ตรงไหนเราก็สามารถแก้ได้เลย หรือคุณอยากจะปริ้นเก็บข้อมูลไว้ก็สามารถปริ้นได้เป็น พี ดี เอฟ นะตามนี้ มันก็จะมีให้เราคลิกในแต่ละหน้า คุณสามารถ edit ได้ตามนี้ อยากแก้ตรงไหนคุณก็สามารถ edit ได้เลย คุณสามารถให้คุณดู ถ้าคุณต้องการที่จะแก้ไขอะไรก็ตามแต่คุณสามารถที่จะ edit ก็จะเป็นในเรื่องของการ submit ก่อน submit เพราะว่าถ้าคุณ submit แล้วเนี่ย คุณจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่า คุณสามารถที่จะสอบเรียบร้อยแล้วนะ คุณก็สามารถที่จะ อันนี้คือมีคนทำแอปพลิเคชันนี้ให้ไหมนะคะ ถ้ามีคุณก็ใส่รายละเอียดชื่อนามสกุลหรือเป็นเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ address แต่ถ้าเกิดว่าคุณ ทำเองนะคะ ไม่มีใครทำแอปพลิเคชันนี้ให้ ไม่มีใครกรอกให้ คุณก็ตอบ no แล้วก็ enter passport number นะคะ แล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะคือใส่ passport number ของเรา แล้วก็ submit ได้เลยนะคะ Sign submit application เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามนี้นะคะ ทีนี้เมื่อ submit เรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องจ่าย ค่าธรรมเนียมนะ การจ่ายค่าธรรมเนียม คุณสามารถเข้าไปที่ หน้าแรกของ ตัวนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้าถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการชำระค่าธรรมเนียมวีซ่า อย่างที่บอกค่าธรรมเนียมวีซ่าตอนนี้ก็คือ รายละเอียดมันลดลงแล้วนะคะ ก็จะเหลือที่ หกพัน การจ่ายค่าธรรมเนียม อันนี้จะบอกรายละเอียดวิธีการชำระค่าธรรมเนียมวีซ่านะคะ คุณสามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลย คุณจะต้องไปจ่ายที่ธนาคาร วิธีการจ่ายทำยังไง แล้วก็นัดหมาย การนัดหมายคือคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนถึงจะนัดหมายได้ แต่กรณีกรอกแอปพลิเคชัน คุณสามารถที่จะยังกรอกไม่เสร็จ แล้วมาจ่ายค่าธรรมเนียม แล้วก็ไปนัดหมายก่อนได้เลย เพราะตอนนี้คิวจะยาวมากนะคะ ให้คุณเข้าระบบ ขั้น New Use อีเมล ใส่อีเมล ใส่ชื่อนามสกุล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็ submit ได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบอีกทีนึง เมื่อคุณกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาหน้านัดหมายเลย คุณก็นัดหมายวีซ่า เป็นวีซ่าอะไร วีซ่าชั่วคราว เขาก็จะบอกรายละเอียดให้เราอีกทีหนึ่ง ดำเนินการต่อ เลือกสัมภาษณ์ที่ไหน กรุงเทพขั้นตอนการเลือกวีซ่าของคุณเป็นวีซ่าประเภทไหน วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ดำเนินการต่อ วีซ่าของคุณเป็นวีซ่าประเภทอะไร ก็คือวีซ่า บี หนึ่ง บี สอง อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อมูลหน้านี้เอกสารของท่าน ป้อนข้อมูลสิ่งสำคัญ ข้าพเจ้ายอมรับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขหนังสือเดินทาง วันที่ออกหนังสือเดินทาง สถานที่ออกหนังสือเดินทาง อันนี้ใส่ไปก่อนนะคะ วันที่หมดอายุของหนังสือเดินทางเมื่อไหร่ วันเดือนปีเกิด สัญชาติไทยชื่ออะไร ประเทศที่เกิดเพศ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ก็คือเลขที่เราได้มาแบบฟอร์ม ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ของเรานะคะ หมายเลขโทรศัพท์ อันนี้ต้องมีสองเบอร์นะ คุณเอาเบอร์ของใครมาก็ได้ แล้วก็อีเมลที่เราลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เพื่อจัดส่งที่อยู่เราก็ใส่ที่อยู่จังหวัดรหัสไปรษณีย์ อะไรอ่ะ ตามนี้ แบบยุ่งยากให้แนะนำอย่างนี้เลยคุณต้องจ่าย cash payment อย่างเดียวเลย เมื่อคุณคลิกที่ cash payment นะคะ เข้าหน้านี้ อันนี้คุณจะต้องไปจ่ายที่แบงก์กรุงศรีเท่านั้น อันนี้เมื่อถึงหน้านี้เสร็จแล้วปุ๊บ ให้คุณปริ้นแล้วก็ไปที่แบงก์ได้เลย พิมพ์ใบชำระเงิน หน้าตาก็คือจะเป็น payslip แบบนี้ ให้คุณปริ้นออกมาแล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดในนี้ก็คือชื่อเราเลข reference ของเรา ก็จะตามนี้นี่คือการชำระเงินเมื่อคุณชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณถึงจะนัดหมายวันสัมภาษณ์ได้ ด้วยความที่ว่าคลิปนี้มันยาวมาก หญิงก็เลยจะทำคลิปในเรื่องของการจองนัดหมายนะในในคลิปถัดไป ฝากกดติดตามไปกับหญิงไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ แล้วก็ไม่พลาดเรื่องของการนัดหมายวีซ่า ยู เอส ในคลิปถัดไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ